อันนี้ก็ต้มเสร็จแล้ว ผลิตเสร็จแล้วต้ม ทีนี้ก็มาดื่มเป็นชาได้ จะมีเห็ดเกือกม้า เห็ดต้นเบิร์ด เห็ด อันนี้เป็นเห็ดชากา รักษาได้หลายโรคอยู่ ได้หลายอย่างอยู่ ถ้าใครอยากรู้ก็ ให้เข้าไปอ่านดูอยู่ในข้อมูล ที่ เขาบอก อันนี้เรามีของของเราของ จริงๆเลย อันนี้เราก็ ต้มเสร็จละ สามารถดื่มได้เลย มาเบิงเห็ดชากา ที่เก็บมาไว้2 ปีที่แล้ว อันนี้เป็นยาเด้อเขาบอกว่าเป็นยาแก้โรคมะเร็งเนี่ย ยาแก้โรคมะเร็งนะไม่ใช่ยาแก้ยารักษา คือกินป้องกันเขาเรียกป้องกัน นี่เขาเรียกป้องกัน ยาป้องกันโรคมะเร็ง แต่ก็จักแมนโมแมน ก็ ต้มดื่มกินเป็นชาได้ เห็นคนเขากินเขาดื่มกันอยู่ มันก็จะเหลือง เบิ่งข้างในเนี่ยมันสีเหลืองงามเลย เบิ่งใกล้ๆเหลือง และอันนี้ก็จะเป็นเห็ดหลินจือเนาะ อันนี้เกิดธรรมชาติอันนี้นะ เก็บมา ปีที่แล้วกันปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วนั่นแหละ แล้วก็เอามาสับ ตากแห้งอบเรียบร้อยอบแห้งเลยได้นี่ ต้มเป็นชาดื่ม ตัวนี้ก็เป็นเห็ดเกือกม้า เขาเอิ้น เป็นเห็ดเกือกม้า เอิ้นอิหยังวะ เห็ดกระถินเทโพนี่ ไม่ใช่ เห็ดกระถิน เห็ดกระถินพิมาน <laughs> เอิ้นผิด เห็ดนี่ก็สอง อันนี้รู้สึกเก็บมาได้ 3 ปีที่แล้ว 3 ปี 4 ปีที่แล้ว แม่น ตัวนี้ 4 ปีที่แล้วที่เก็บมา อันนี้เขาเอิ้นกระถินพิมาน เฮาก็บ่ฮู้ หลายอยู่ แต่ตัวนี้เห็ด ตัวนี้เห็ดเกิดขึ้นกับต้นในต้นเบิด ตัวนี้เห็ดเกิดขึ้นกับต้น ก็สับไว้หลายอยู่ นี่ก็อบแห้ง อบแห้งเรียบร้อย อันนี้เป็นเห็ดชากาที่สับแห้งไว้ ตาก บ่ได้ตากดอก อบ ใช้เตาอบ ก็จะทำไว้ อยาก อันนี้ก็เอาไปต้มดื่มเป็นชา ดื่มกินเป็นชา นี่ อันนี้บ่ได้สับ บ่ อัน อันนี้แม่นไอ้นั่น อันนี้ต้นในหญ้าฟันสิงโต อันนี้ก็เป็นชาคือกัน แต่จำชื่อบ่ได้ว่ามันชื่อดอกอิหยัง โอ้เดี๋ยวสิลงชื่อไว้ใต้คลิป แล้วก็เข้าไปอ่านดูเด้อ เนี่ย อันนี้ก็ ดื่มเป็นชาเป็นฝรั่งเขาก็ ถ้าใบสดมันน่ะเขาก็เอามาบางคนเขาก็มาแกงกินเป็นแทนขี้เหล็กได้ แกงกินแทนขี้เหล็ก แล้วก็เอามาทำกินเป็นสลัดผักก็ได้เนี่ย บางคนเขาก็ทำกิน เก็บเอาไว้ กินคนเดียวได้กินนานอยู่ แล้วก็ใส่น้ำลงไป ได้แล้วนะคะ2 ชั่วโมงผ่านไปเราเคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำผึ้งแล้วก็ใส่ นมด้วยก็ได้ แล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็ต้มเสร็จแล้วผลิตเสร็จแล้วต้ม ทีนี้ก็มาดื่มเป็นชาได้ จะมีเห็ดเกือกม้า เห็ดต้นเบิร์ด หลายโรคอยู่ แก้ปวดท้องเมนได้ด้วย เขาบอกว่า ป้องกันมะเร็ง ป้องกัน ได้หลายอย่างอยู่ ถ้าใครอยากรู้ก็ ให้เข้าไปอ่านดูอยู่ในข้อมูล ที่ เขาบอก อันนี้เรามีของของเราของ จริงๆเลย อันนี้เราก็ ต้มเสร็จละ สามารถดื่มได้เลย